ทัพหลวงครับ
ไปลงมา เบาๆลูกเบาๆ
รอบจัดอยู่นะ
ที่นี่เลย
สุดยอดการเดินทางครับข้อดำนิดๆ
ล่างป้า
แมน
มันที่แหลมจะนอ
หรอมันก็เบรกซ้ำนี่ละ
ล่าง โยกเร็วโยก ห่วงง่ายครับ ตามเวลาที่นัดหมายนะครับ บโถ ครูบอกตกรถบ่นี่ หัวเปิดเรียบร้อย
ขอไปเยี่ยมเปิดนะครับสำหรับทีมงานเทพทัพหลวงนะครับมื้อนี้ หนึ่งในทีเด็ดที่ก้องคาสโนว่ามอบให้ FC นะครับ
กองคาสโนว่าให้เบิ่งกระแสเบิ่งการเงินมาไว้นักสมาธิ
บางแรกเลยบางแรกเลยนี่แหละเทพทัพหลวงบางสองไผ่สีทอง
หางดี
หางเบาดีครับเทพทัพหลวง
บินไปได้สูง
ไฟบ่นี่เลยจะมึงดี
ทัพหลวง ครับนี่ก็ได้500
ไปเล่นน้ำข่อยเนาะ
ตากล้องทุกดวงครับ
ตอนนี้หมุนนะครับ
จดจ้องไป
ใช้ปลายหางให้ตัวเลี้ยงฟ้า คล้องไว้ให้ได้ทีเลย เราเป็นคนที่บินไปสูงนะครับ
ห่วยคือบ่ค่อยดีใจครับ ดีเซลแม่งไหนยกมือ ยกมือทีรี่
ไม่โยก
ทีรี่นะครับผม
พื้นที่แคบแล้วตอนนี้
นะครับสุดยอดมากๆครับสำหรับเทพทัพหลวงนะครับ
150ผ่านไป
โอ้ยใครเห็นรถตัวนี้ก็จะเถียงข้อขาดคุณดอก
ไอ้มองเร่งไฟมาเลยมองมันขึ้นมาเลยพุ่น
ครับ เดี๋ยว
ผ้าเหลืองมาแล้วครับ เอกเจริญครับขยับเลยครับเอกเจริญ เอกเจริญออกมาเลยครับ
บรรยากาศดีๆรีบออกมานะครับสมาชิก
โยกตัวระดับเบียงไว้เป็นได้สูงมากๆครับ อนาคตสดใส เทพเอ้ยบอกว่าน้อ
ล่ำไหมเนี่ย
เบาบ่เนาะ
เอารับ
220ผ่านไป
220ผ่านไปแล้วครับสำหรับทีมงานเทพทัพหลวงนะครับ
ออกซ้าย
ออกสายตลอดนะครับผม
ไปอยู่
ไฟเลี้ยวซ้ายแล้ว
ไปอยู่แต่มันยานมันบังอะนะสิซอยกันเบิ่งกัน
โอ้ตักจะเลื่อนเริ่มใจบอดี้นะครับไล่บังแรกนะครับผม
ซอยกันเบิ่งกันมันเริ่มมีบังมีบ่บังเนี่ยเป็นบางช่วงครับ
ครับผมนี่ครับลงไส้ไหมไหมนะครับ
เฮ้ ภาพหลวง
ได้ไหมบ้างครับได้มักว่ามือนี่สุดยอดครับ
เบาดีเบาดี
ได้มักนะครับ นี่ครับสปอนเซอร์ใหญ่ครับเจตูนะครับสปอนเซอร์ใหญ่เทพทัพหลวงนะครับผมนี่นะครับ
ออกมาแล้ว ขอบคุณทาง เกียรติตุคนสวยครับผู้ให้การสนับสนุนครับ เกียรติตุสั่งลุย นะฮะกา
ยังเบาตลอดนะครับสำหรับทีมงานเทพทัพหลวง
200ครับ70ผ่านไป
70ผ่านไปนะครับ มันออกลูกครับมันออกลูก บังที่เด็กเก่าๆสิได้จุดต่อไปนี่ละ
ต่อไปแล้วตอนนี้ขยับมาที่
300ผ่านไปนะครับ
300 ผ่านไป
งามเจ้าหันหัวพายสีหมายลงโพงเตา เจ้ายาลีฟังเฝ้าดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดอนอย่าไปตกสวนบอน เพิ่นสิเสียดอกแนวบอน อย่าไปตกลงผ่อนในนาทีแม่น้ำใหญ่ น้ำสิไหลพัดเจ้าเอาไปข้างยุ่มเฟือย อย่าไปตกกลางหมู่บ้านเพิ่นสิตื่นตกใจอย่าไปตกลงนาเพิ่นสิเสียดอกแนวกา50ผ่านไป
สร้างว่าสิไล่48ได้เทื่อแรกนั่น ทับหลวงว่าสิไล่48นะครับแรกๆนะครับแต่ว่า
เปิดลมเป็น
60ผ่านแล้ว
เซียนอย่างเพิ่นเปิดให้ถือนะครับ
เปิดลมแล้วเสียบได้แต่เก่า บ่เสียบอ่ะ
เสียไปไหน
บ่เสียบบ่เสียบ
กระดาษกันไฟกล่องคาสโนวา
ดูได้ย้อนกระดาษกันไฟกองคาสนุว่า
ลมตีนเขาพ่อนี้พอดีรถกระดับตามลงมา
เวลาครับ
375
375นะครับสำหรับทีมงานเทพทัพหลวงนะครับ375